มาครับปั่นไปเปิดตัวเล็กขอลากครับผม ดูครับเจ้าตัวเล็กยังสู้อยู่นะครับผม เปิดครับเจ้าตัวเล็ก ยกขึ้นมา บินเตะแล้วครับผม มาจังหวะหยอดแล้วครับผม ยกขึ้นไปเจ้าโอ้ได้ครับผมลูกนี้ เปิดหัว โลยขึ้นไป เตะตามน้ำครับผม ปั่นเบาๆ มาเจ้าตัวเล็กยังไงบินแล้วครับผมล็อกแล้วครับผม ยังล็อกอยู่นะครับเจ้าตัวเล็กยังไม่ยอมแพ้แต่ไงครับยกขึ้นมาเจ้าตัวเล็กบินแล้วครับผมลูกนี้โอ้โหชนะได้ฮะ ฝั่งเจ้าตัวเล็กขยับเข้ามาอีกแต้มนะครับเติบใส่ทำแต่ครับผมเอา ตัวเล็กแบบขอดีครับแบบนี่ครับผม มาครับยังไม่ยอมไม่ง่ายเติบ ตัวเล็กขึ้นไหมเอาแล้วครับผมลูกนี้ฮะ มาชมเกมกันต่อครับเสิร์ฟยาวๆโอ้จะเด มาครับเสิร์ฟไล่หน้าเดียวเอาไปแล้วครับผม ใจไม่ดีครับฝั่งนี้ เสิร์ฟโอ้ยออกครับผม น้องขอปรับสายตานิดนึงครับเสิร์ฟหยอดเบาๆ แอบเปิดยกเข้าแล้วแบบนี้ก็เคลียร์ติดเกี่ยว ยังไง อ้าวใครฟาวครับผม เจ้าแห่เนี่ยเป็นตะกร้อ entertain นะครับผมเจ้าตัวเล็กครับผมพูดทีละคำนี่กองเชียร์นี่ฮือฮาตลอดครับผม ไม่ว่าจะไม่โอ้ มาครับกองเชียร์บอกให้เสิร์ฟลงหน้านะครับไม่ข้ามแล้วครับผม เอาต่อ13นะครับได้แต้มนี้มาก็เป็น10ไล่ทันนะครับเอาฮะ จะได้ลูกที่10ไป10เรียบร้อยครับผม เสียไปแล้วครับผม โอ้กองเชียร์ครับผมถูกใจฮะ เกมเริ่มสนุกท้ายเกมนะครับผม มาดูเสิร์ฟเปิดรัวครับยังไงห่างแล้วฮะ โยดมา11ไหม11ไหม11แล้วครับผมโอ้ลูกนี้ครับผม มาฮะ1-3ครับผมไล่มาครับจากเปิดดีครับผม มาดูจังหวะขึ้นมาก็จะ โอ้นิดเดียวครับผม3-11ครับผมเปิดยกขึ้นมาสวยครับเจ้าตัวเล็กเตะโอ้ ยังไงได้อยู่ ติดอีกเจ้าชายมีประโยชน์ไหม เอาแล้วครับผม นี่ครับสไตล์ของแกครับผม เกมสนุกมากครับผม11-13ยอดเบาๆยกเข้าไม้เจ้าตัวเล็กขึ้นแล้วโอ้13-11เปิดครับ โอ้โหโดนแล้ว ยอดครับลูกนี้โอ้ ก็ยังอยู่เท่าเดิมนะผม โอ้ เติมยอดครับโอ้ น้องตัวนี้ก็ถือว่ายกใช้ได้ครับ แบบนี้หาจริงครับผม11-13ครับผม เติมมีหลุดครับผมใจไม่ดีท้ายเกมโอ้13-11เติมครับผมแค่เปิดแค่ขอลากแล้วครับผมยังไงติดเขา โดนแล้วครับแบบนี้ติดราคาได้อยู่เคลียร์มา โอ้ ไม่ข้ามครับผม14-11เม็ดเดียวเกมฮะ จะเกมเลยไหมครับ มายังล็อกอยู่ โอ้เกมเรียบร้อยครับผมเจ้าแพ้ก็แพ้แล้วผมออกคนละเซตครับผม เกมสนุกทีเดียวผมขอบคุณ FC นะครับที่รับชมจนถึงช่วงสุดท้ายครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับบรรยากาศนะครับผมถือว่าโอเคนะครับผม